อยากเริ่มเรียนภาษาเกาหลีแล้วจะจัดลำดับในการเรียนยังไงดี คลิปนี้เข็มเล่าให้ฟังค่ะ วิธีแรกเรียนรู้สระพยัญชนะภาษาเกาหลีค่ะ อย่างแรกต้องเรียนรู้สระพยัญชนะภาษาเกาหลีให้จำได้ก่อนว่าเขาชื่ออะไรบ้าง ออกเสียงยังไงบ้าง มีหน้าที่ยังไงบ้างนะคะ 2. ผสมคำแล้วก็ฝึกออกเสียงไปออกเสียงมาเปลี่ยนไทยเป็นเกาหลีเปลี่ยนเกาหลีเป็นไทย ในวิธีนี้นะคะจะทำให้เรารู้จักกับการผสมเสียงในภาษาเกาหลีมากขึ้น เข้าใจวิธีการสร้างคำผสมคำตำแหน่งของพยัญชนะสระตัวสะกดใช้งานได้คล่องมากขึ้น 3. เริ่มเก็บคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์ได้เลยค่ะ เริ่มจากการเก็บคำศัพท์และไวยากรณ์ในระดับพื้นฐานระดับต้นที่เราควรจะรู้ก่อนนะคะ จากนั้นในขั้นตอนนี้ทุกคนจะได้ลองแต่งประโยคสั้นๆ ง่าย ๆ ดูแล้วค่ะ 4. ระหว่างนี้ใครต้องการเก็บคำศัพท์เซตไหนเพิ่มอาจจะแบบเพื่อเตรียมสอบอย่างนี้นะคะ สามารถเก็บได้เลยค่ะ ใครที่มีหมวดคำศัพท์ที่ต้องการจะเรียนรู้เป็นพิเศษ สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในขั้นตอนนี้นะคะ หรือเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเลยนะ 5. ฝึกสร้างประโยคภาษาเกาหลีเบื้องต้นนำคำศัพท์และประโยคไวยากรณ์ที่เราเรียนมาเนี่ยผสมกันสร้างมาเป็นประโยคแล้วก็ฝึกศัพท์ไปศัพท์มาจะทำให้เราสามารถใช้คำศัพท์และใช้ไวยากรณ์ภาษาเกาหลีได้เก่งมากยิ่งขึ้นค่ะ 6. ฝึกสร้างประโยคภาษาเกาหลีด้วยการพูด การสร้างประโยคด้วยการพูดเนี่ยจะทำให้เราฝึกทักษะการพูดเพิ่มเติมมากขึ้น เวลาที่เรานำไปใช้งานจริงด้วยการพูดจะได้หมดปัญหาการพูดติดขัดการนึกไม่ออกนะคะ วิธีนี้ช่วยได้เยอะมาก 7. เก็บคำศัพท์และไวยากรณ์ให้สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราเรียนไวยากรณ์และคำศัพท์ระดับต้นไปแล้ว มีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องเพิ่มระดับความยากเพิ่มระดับความเยอะเพื่อให้เราสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ 8. หลังจากนี้ทุกคนสามารถเลือกเรียนเฉพาะทางได้เลย เช่น ฉันจะไปสอบ ฉันจะไปคุยกับโอป้า ฉันจะไปหาไอดอล ฉันจะไปทำงานแบบนี้เลือกเรียนแบบเฉพาะทางได้เลยค่ะ จากนี้นะคะ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยว่าจะเรียนอันไหน ถ้าต้องการไปสอบก็ลองเรียนเพื่อเตรียมสอบติวสอบโดยเฉพาะ ถ้าต้องการเรียนเพื่อทำงาน ก็ลองหาคำศัพท์ในหมวดการทำงาน ไวยากรณ์ในการทำงานมาใช้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ และนอกจากนี้ใครที่กำลังเริ่มต้นอยู่แล้วมีปัญหาในการค้นหาคำศัพท์ภาษาเกาหลีนะคะ เขมมีทริคการแฮ็กคำศัพท์ภาษาเกาหลีมาฝากค่ะ ในคลาสนี้นะคะ ชื่อคลาสว่า Hacking Vocab Class ทริคลับเจาะศัพท์เกาหลีทำให้ทุกคนเห็นและดึงคำศัพท์ภาษาเกาหลีออกมาได้รวดเร็วมากขึ้น วิธีนี้นะคะ จริงๆแล้วต้องเรียนภาษาเกาหลีไปสักพักหนึ่งถึงจะใช้ได้ แต่ว่าเข็มเอามาปรับให้คนที่เพิ่งเริ่มเรียนก็สามารถแฮ็กคำศัพท์เกาหลีได้เลย นอกจากนี้ยังมีวิธีการดึงคำศัพท์มาใช้ มีวิธีการค้นหาในการใช้พจนานุกรม มีวิธีการจำคำศัพท์ให้ได้ตลอดชีพตามความถนัดของตัวเองด้วยนะคะ และตอนนี้พิเศษมาก Hacking Vocab Class ปกติราคาเต็ม 4,900 บาท ตอนนี้สามารถเข้าคลาสได้ในราคาเพียง 2,999 บาทเท่านั้นค่ะ ระยะเวลาทบทวนตลอด 3 ปีเต็ม ไม่จำกัดจำนวนครั้งทบทวนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ หลังจากเรียนจบคลาสนี้รับรองว่าทุกคนจะไม่ต้องงมหาคำศัพท์อีกต่อไปค่ะ แล้วมาเจอกับเข็มในคลาสนะคะ